สวัสดีครับคนดูผมก็จะมาสอนยิงซองใหม่นะครับผมก็ อ่ะซองใหม่ยังไงกับยิงซองใหม่ยังไงนะครับ ให้มันโดนตัวได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันปิด damage ได้เร็วนะผมทางด้านของซองใหม่นะครับ
เวลากิจกรรมใหม่ ฟรีไฟ เข้ามาเนี่ยคนดูมีร้านเติมเกมในใจหรือยังครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่มีเนี่ยผมขอแนะนำร้าน ThepHub เลยนะครับผมเป็นร้านที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะอ่าแล้ววันนี้ผมก็จะมาเติมให้ทุกคนดูกันนะผมตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ทั้งหมดศูนย์เพชรนะแล้วก็ผมจะเข้าหน้าเว็บเพื่อไปกดเติมให้ดูนะครับผมอ๋อผมลืมบอกราคานะครับผมราคาก็จะตามนี้เลยนะครับผม พอเราเข้ามาหน้าเว็บเนี่ยเราก็เลือกเกมที่เราจะเติมนะผมเราก็เลือกเป็นเกม ฟรีไฟ นะครับหลังจากนั้นก็กรอก ยู ไอ ดี เกมที่เราต้องการที่จะเติมเข้าไปนะครับผมพอเรากรอกเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมตรวจสอบ ยู ไอ ดี ด้วยนะครับผมว่าตรงกับ ไอ ดี ที่เราต้องการที่จะเติมเพชรเข้าไปหรือเปล่าหลังจากตรวจสอบอะไรเสร็จเนี่ยเราก็เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการจะเติมนะครับผมทางร้านก็เตือนว่าถ้าเราใส่ ยู ไอ ดี ผิดเนี่ยเขาก็จะไม่รับผิดชอบนะครับ อ่าก็กดยืนยันไปนะก็รอสักครู่นะครับอ่ะโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับ แล้วคือเพชรเข้าไวมากนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้เหมือนกันนะอ่ะใครที่สนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อ
นะครับขอใส่ก่อสี่หมวกสามให้น้องก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มโล่ให้เขาด้วยนะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบนะครับผมเลือด โอเคซองใหม่เป็นปืนที่ยิงแล้วชักแม็กนะครับผมแล้วก็ damage ที่เข้าเนี่ยอย่างน้อยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับผมอันนี้คือผมใส่เกราะสี่ให้ให้บอทนะครับถ้าเรายิงระยะนี้นะครับจะเข้าเต็มเม็ดประมาณหนึ่งร้อยสองนะครับก็คือก็คือเข้าแบบไปครึ่งครึ่งหลอดของศัตรูได้เลยนะครับถ้าถ้ายิงระยะประชิดนะครับผมแต่ว่าการที่เราจะมายิงระยะประชิดอย่างเงี้ยมันก็ยากใช่ไหมล่ะเออมันก็ยากส่วนใหญ่เราจะยิงกันในระยะนี้ครับผม ก็คือดอกละเก้าสิบห้า ดอกละหนึ่งร้อยนะครับอะไรประมาณนี้ก็คือเกราะสี่นะครับยังยังทำ damage ได้เยอะขนาดนี้นะคนดู get ไปดูดิดูเกราะสี่ดิทำ damage ได้เยอะขนาดนี้นะครับแน่นอนว่าปืนซองใหม่เนี่ยจะมีความสามารถที่ดีขึ้นต่อเมื่อคุณนะครับเข้าไปยิงระยะประชิดนะครับใกล้ๆเลยนะครับมันมันมันจะยิงแรงขึ้นนะเพราะว่าเออนั่นแหละครับกระสุนกระสุนที่เข้าไปก็จะเข้าเนื้อได้เร็วขึ้นนะสำหรับซองใหม่นะปืนเป็นปืนที่ดีและปืนที่โกงมากเลยนะแต่ว่าถ้าคุณยิงแขนนะครับคุณจะยิงเข้าเยอะมากเลยคุณดูเห็นปะ เห็นปะ ร้อยสิบสองนะครับผมแต่ถ้าคุณยิงตรงตัวคุณจะโดนเข้าแค่ร้อยสองนะเพราะว่ามันติดเกราะนะครับแล้วถ้าคุณยิงขาคุณจะเข้าร้อยสิบสองเหมือนเดิมนะครับผมถ้าคุณยิงตรงส่วนอื่นที่ไม่ใช่พวกเกราะพวกหมวกนี้นะครับคุณจะเข้า damage เนื้อเต็มๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกราะน้องเขาแตกเนี่ยหรือเกราะไอ้บอทนี้แตกเนี่ยมันจะเป็นการอย่างนี้คนดูสมมติถ้าเกราะเขาแตกใช่ไหมเขาไม่มีเขาไม่มีเกราะใช่ป่ะอ่าเราเขาไประยะประชิดเลยอ่าดอกละร้อยห้าสิบนะครับซึ่งมันจะแรงกว่ายิงแขนอยู่แล้วนะครับเออแต่ว่าไอ้จุดที่เขาจะโดนโดนยิงแรงไม่ได้สุดเนี่ยเขานั้นใส่เกราะไว้นะครับ อันนี้คือเราต้องเข้าใจ damage ของซองใหม่กันก่อนนะที่ผมพูดไปนะครับมันคือ damage ของซองใหม่หลักๆนะครับผมยิงตัวเนี่ยถ้าเกราะสี่ก็ร้อยสองนะสูงสุดก็คือแค่ร้อยสองนะไม่เกินนี้นะแต่ถ้ายิงแขนเนี่ยเออ มันก็ประมาณร้อยสิบสองนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการอ่าคำนวณ damage คร่าวๆนะครับผมคร่าวๆของซองใหม่นะครับถ้ายิงระยะถ้า คนปกติเขาจะยิงระยะนี้กันครับ ระยะนี้กันแล้วก็เนี่ยครับระยะระยะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ก็จะประมาณดอกละเก้าสิบนะครับผม เราตีไปเลยนะผมดอกละเก้าสิบนะครับสำหรับซองใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องถึงดอกละร้อยก็ได้นะคือถ้าเขาเจอเจอเกาะสี่ก็ดอกดอกดอกละเก้าสิบนี่แหละ นอกจากเขาจะมีจัสตินนะเพราะจัสตินนี่ก็จะประมาณแปดสิบถึงเจ็ดสิบนะครับ โอเค คำนวณ damage คร่าวๆของซองใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็การยิงแบบให้แบบกะโดนเลยเนี่ยโดนทุกดอกเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ซองซองใหม่ซองใหม่นะครับคือเป็นปืนที่ต้องลากต้องลากตามอ่าการวิ่งของศัตรูนะครับผมถ้าคุณไม่ลากตามไอการวิ่งหรือคุณกดกดไปเฉยๆอ่ะที่แบบไม่ได้ลากอ่ะอันนั้นคือต้องรอในจังหวะที่ศัตรูเขายืนนิ่งนะครับผมแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ายืนนิ่งคนดูก็จะอ่าอย่าให้โอกาสมันหลุดลอยไปนะครับผมก็คือถ้าเขายืนนิ่งเราก็ลากหัวไปเลยครับผม เห็นไหมแต่ถ้าถ้าเขาวิ่งอยู่อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ศัตรูเขาวิ่งนะครับผม ถ้าศัตรูถ้าศัตรูเขาวิ่งอยู่นะครับโอกาสที่เราจะยิงโดนในการกด กดยิงเฉยๆเนี่ย มันค่อนข้างจะ ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับผม อันนี้คือผมไอคือผมสะบัดตามนะครับผม เห็นไหมครับ คนดูจะลากหัวก็ได้นะครับ หรือคนดูจะสะบัดตามก็ได้นะครับ อ่าแต่ทุกครั้งนะทำไมคนดูเหมือนเห็นว่าผมยิงแล้วมันลื่นไหลจังเลยนะครับแบบไม่ค่อยมีสะดุดเลยนะสำหรับการเล่นซองใหม่ ก็คืออย่างนี้คนดูเห็นปุ่มด้านบน มันเป็นมันไม่ใช่ปุ่มด้านบนนะมันคือมันมันคืออ่าปุ่ม reload เขาเรียกว่าอะไรอ่าเขาเรียกว่าเหมือนสับปืนทั่วไปนี่แหละครับผมคือผมยิงแล้วผมก็กดไปด้วยนะครับเห็นไหมก็ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะลองยิงแบบไม่กดก่อนอันนี้คือผมยิงนะครับแล้วผมก็ไม่กดนะครับแต่นี่คือผมยิงแล้ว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 ต่อมาเนี่ยผมจะยิงแล้วก็กดนะครับผม เห็นไหมครับอันนี้คือยิงแบบไม่กดนะครับผม นี่คือยิงแบบกดนะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับผมการผมจะใช้นิ้วชี้นะครับในการกดอ่าไอ้ปุ่ม reload ด้านบนนะครับผมก็คือเวลาเรากดตรงที่ตัวปืนนะมันจะ reload ให้เราเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือมันใส่ก่อสี่นะมาดูไหม เห็นไหม คืออันนี้คือผมยิงสามเมตรก็โดนสามเมตรเลยนะครับจังหวะที่ศัตรูเขาวิ่งอยู่นะ คือเราต้องรอจังหวะปืนนิดหน่อยนะครับผมในการจะยิงให้มันลื่นไหลนะครับผมแบบไม่ไม่ไม่ติดขัดอะไรนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ผมติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงการยิงให้มันโดนนะผมซองใหม่เนี่ยเป็นปืนที่ต้องลากตามอ่าวิถีการวิ่งของศัตรูนะครับผม คนดูคนจะเข้าใจใช่ไหมอ่ะสมมติอ่ะศัตรูมันวิ่งไปทางขวาเราก็ลากไปทางขวานะผม คือให้โดนนะครับคือส่วนใหญ่ซองใหม่เนี่ยเวลาเขาวิ่งยิงยิงกันเนี่ยถ้าศัตรูเขามีซองใหม่ด้วยเขาก็จะกระโดดยิงหมุนไปหมุนมาใช่ไหมคือเราต้องเข้าใจน้ำหนักน้ำหนักของปุ่มอนาล็อกของอ่าการยิงซองใหม่ก่อนนะครับผมว่าอ่าสมมุติถ้าเรากระตุกประมาณเนี่ย ซองใหม่มันเนี่ยมันจะกระตุกไปประมาณไหนนะอ่าหน้าจอเราจะกระตุกไปประมาณไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันกระตุกอ่าประมาณนี้หรือว่าเราเราชินกับน้ำหนักเมื่อไหร่นะครับเราก็จะรู้จากน้ำหนักการลากในการสะบัดเข้าไปแล้วก็โดนได้เลยนะอะไรประมาณนี้คุณดู เห็นไหม สมมติอ่ะผมผมหันหน้าจออยู่ตรงนี้แล้วศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ปะผมก็สะบัดไปเห็นปะถ้ามันโดนมันก็จะโดนนะครับแต่อันนี้มันผมผมไม่โดนนะเนี่ยเห็นปะผมจะสะบัดสะบัดมา เห็นไหม เดี๋ยวผมจะแบบอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็หันกลับมา โดนยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือมันมันไม่จำเป็นก็ได้นะคือเราวางเป้าในแถวนี้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนผมนะแต่ถ้าในกรณีที่แบบ อ่าศัตรูวิ่งไปข้างหลังแล้วเรากลับไปไม่ทันอย่างเงี้ยหันไปไม่ทันแบบเราต้องค่อยสะบัดมานะครับผม ค่อยๆสะบัดมานะครับคือซองใหม่มันต้องสะบัดนะผมมันต้องสะบัดนะในการเล่นนะ ถ้าถ้าเกิดว่ามุมกล้องเราไม่ได้อยู่ใกล้ศัตรูมากจนเกินไปนะครับเราก็สะบัดใส่เลยก็ได้นะ เห็นไหมครับคือผมคือผมไม่ค่อยกระตุกกระตุกอนาล็อกนะครับปุ่มยิงตาม อ่าตามวิถีอ่าวิถีการวิ่งของศัตรูนะครับผม ถ้าเขาวิ่งไปฝั่งขวาเดี๋ยวถ้าเขาวิ่งฝั่งซ้ายผมก็กระตุกซ้ายนะครับ คือเราพยายามจะไม่กดกดยิงแบบปกตินะการกดยิงแบบปกติเนี่ยมันมันมันค่อนข้างเสียหลักง่ายนะครับผม คือเรากระตุกนิดเดียวก็ได้นะถ้าเรากระตุกไอ้กดกดยิงเฉยๆนะครับผมแต่ว่าการกดยิงเฉยๆโดยที่แบบ ไม่สะบัดหน้าจอเลยเนี่ยจะทำให้หน้าจอเราหรือว่าการเราจะวางให้วอลหรืออะไรเงี้ยมันจะยากขึ้นนะครับผม นี่คือผมแบบกดยิงแบบปกตินะแบบไม่สะบัดเลยเห็นไหม มันไม่ได้ดูดเข้าตัวนะครับผม เราต้องวางเป้าให้มันตรงนะครับ แบบถ้าเราไม่วางวางเป้าไม่ตรงนี่ก็จะไม่ดูดให้นะครับ โอเค นี่ครับคือการยิงซองใหม่แบบคร่าวๆแบบเบสิกนะครับผม อันนี้คนดูจะล่างหัวเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ว่าการล่างหัวเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับผม คือคนดูต้องเล่นต้องเล่นอย่างน้อยของผมของผมตอนนี้คือผมเล่นสามนิ้วนะครับผมก็คือการอ่ากดยิงปุ่มเป็นปุ่มนิ้วโป้งนะคนอนาล็อกยิงเนี่ยผมใช้นิ้วโป้งนะครับส่วนการ reload เนี่ยผมใช้นิ้วชี้ก็คือนิ้วชี้ไปกดด้านบนนะครับผม ถ้าคนดูอยากให้มันลื่นไหลขนาดนี้นะครับ คนดูจะเล่นแบบสองนิ้วก็ได้นะครับ คนดูก็กด เป็นแบบนิ้วโป้ก็ได้นิ้วโป้สอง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 ครั้งก็ได้นะครับผม กดยิงหนึ่งทีแล้วก็ไปกด reload ด้านบนเป็นนิ้วโป้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็เล่นได้นะครับ ถ้าคนดูจะเล่นจริงๆนะครับ แต่ผมยังแต่ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะกับการเล่นแบบนี้นะ มันก็กดได้นะ เอาของปุ่มกระโดดอยู่ฝั่งซ้ายนะคนดู โอเค การยิงซองใหม่ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นในโหมดโซนฟรีสไตล์แบบจริงๆให้ดูนะครับ ซองใหม่นี่เป็นอะไรที่เล่นง่ายนะครับผม ค่อนข้างจะง่ายเลยนะ ค่อยๆเล่นนะผมซองใหม่ ระยะนี้ ค่อยๆนะผมเราไม่ต้องปาดนะครับเป็นหมดนะครับ ได้ไหมหนึ่ง ไปหารเก้า หารสิบ ตายรอดยากนะตรงนี้ เราต้องปล่อยก่อนนะคือเราต้องสะสมคิวนะครับ ขอเลือดหน่อย คือใครที่อยากเล่นซองใหม่นะครับผมแนะนำอยากให้คนดูเนี่ยต้องค่อยๆกระตุกนะครับผมกระตุกตามวิถีศัตรูที่เขาวิ่งนะครับผมเพราะว่าการกระตุกอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะยิงโดนได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าศัตรูยืนนิ่งเนี่ยคนดูอย่าปล่อยอย่าปล่อยให้โอกาสมันหลุดลอยไปนะครับการยิงหัวซองใหม่เนี่ยยิงง่ายมากนะสำหรับศัตรูที่ยืนนิ่งนะครับ ผมลืมบอกทริคการยิงหัวซองใหม่นะครับผมการยิงหัวซองใหม่เนี่ยคือผมแนะนำให้ อ่ะกดอนาล็อกไอกดอนาล็อกลงหนึ่งครั้งแล้วก็กระตุกขึ้นมาแล้วผมกระตุกขึ้นมาเนี่ย โอกาสยิงโดนมันค่อนข้างเยอะนะครับผมการกดลงมาแล้วก็ อ่าดีดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ โอกาสโดนมันค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นซองใหม่แบบคร่าวๆนะครับการยิงซองใหม่แบบคร่าวๆนะครับผมมันไม่ได้แบบ ไม่ใช่คร่าวๆดิแบบแบบละเอียดนะครับผม <laughs> แบบละเอียดนะครับ <laughs> การยิงซองใหม่แบบละเอียดนะนี่คือสูงสุดของซองใหม่แล้วนะครับแล้วก็การเล่นเขาก็จะประมาณประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการเล่นซองใหม่ การเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงอะไรก็ต้องอยู่ที่คนดูแล้วนะครับว่าจะเล่นยังไงกับเขานะครับผมปืนนี้เป็นปืนที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็เป็นปืนที่แบบค่อนข้างออกไปทางโกงในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันแบบถ้าคนเล่นเก่งๆนี่คือสองไม่ตายสองไม่ตายนะครับคือถ้าคนยิงทางด้านของแขนศัตรูได้ดีเนี่ยก็คือสองไม่ตายอยู่แล้วนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการยิงซองใหม่แบบละเอียดนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าไปลืมเติม ThepHub นะครับอย่าลืมเติม ThepHub นะ